สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปาง สาขาแจ้ห่ม ให้บริการครอบคลุมในพื้นที่อำเภอแจ้ห่ม และอำเภอเมืองปาน เป็นหน่วยงานภาครัฐสังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย มีภารกิจหลักในการให้บริการประชาชน ด้านการจดทะเบียนสิทธิ และนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การรังวัด การทำแผนที่ การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน บริหารงานโดย นางหทัยรัตน์ ตาถาวัน ภายใต้วิสัยทัศน์และพันธกิจของสำนักงาน เป็นองค์กรที่มุ่งมั่นคุ้มครองสิทธิในที่ดิน และบริการข้อมูลด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตามมาตรฐานสากลอย่างมีธรรมาภิบาล
เรายึดหลักประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยมีจุดมุ่งหมาย คือทำอย่างไรให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการเข้าถึงการบริการอย่างรวดเร็ว ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เราจึงต้องต่อยอดการพัฒนาการบริการศูนย์ราชการสะดวกจากเดิมให้ดียิ่งขึ้น โดยการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น แล้วนำมาประมวลผลเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างตรงจุด เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งเทคโนโลยีดิจิทัล แต่ด้วยท้องที่บริการของเราส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ชนบท เป็นสังคมผู้สูงอายุ คนรุ่นใหม่ทิ้งถิ่นฐานเพื่อเข้าไปทำงานในเมือง จึงยากต่อการเข้าถึงเทคโนโลยีในยุคดิจิทัล อีกทั้งปัจจุบันมีมิจฉาชีพอาศัยช่องทางดิจิทัลในการหลอกลวง ทำให้เราได้รับผลกระทบกับการบริการด้านดิจิทัล ประชาชนไม่ค่อยให้ความร่วมมือ เราจึงสร้างความเชื่อมั่น และระดมความคิดสร้างนวัตกรรมอื่นทดแทน เพื่อสร้างความประทับใจให้กับประชาชน
สำนักงานเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8.30 ถึง 16.30 น. โดยไม่หยุดพักเที่ยง การเดินทางมีความสะดวก มีผังงานและระบบการให้บริการไว้อย่างชัดเจน มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางจุดให้บริการ มีเครื่องกดบัตรคิวอัตโนมัติ มีจอแสดงลำดับคิวบริการที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตามเกณฑ์มาตรฐาน ศูนย์ราชการสะดวก มีการจัดทำป้ายแสดงข้อมูลเจ้าหน้าที่ มีจุดประเมินความพึงพอใจ ในจุดสำคัญ หรือพื้นที่อันตราย มีการติดแถบเตือน มีแสงสว่างที่เพียงพอ มีที่จอด รถยนต์ รถจักรยานยนต์ และที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ มีห้องน้ำสะอาด ถูกสุขลักษณะ ตามเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ หรือ HAS ในปี 2566 มีการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ มีการดำเนินการเพื่อลดการใช้พลังงาน มีการจัดภูมิทัศน์ และเพิ่มพื้นที่สีเขียว สำนักงานคำนึงถึงการเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียม ด้วยจุดบริการ One Stop Service มีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่บุคคลพิเศษ ที่จอดรถพร้อมกริ่ง เรียกกรณีต้องการความช่วยเหลือ ทางลาดพร้อมราวกันตก ประตูเลื่อนอัตโนมัติ จุดให้บริการสำหรับบุคคลพิเศษ ห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ นอกจากการให้บริการช่องทาง Walk-in แล้ว ยังมีช่องทางให้บริการออนไลน์ ซึ่งสามารถใช้บริการได้ทุกที่ ทุกเวลา ผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรือสมาร์ทโฟน เช่น Smart Land Application ครอบคลุมกว่า 19 รายการ การจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน EQ Lands การค้นหารูปแปลงด้วย Lands Map การให้บริการตรวจสอบประกาศ การจดทะเบียนสิทธิ และนิติกรรมผ่าน Land Announcement มีระบบให้บริการอิเล็กทรอนิกส์ โดยการยื่นขอหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ออนไลน์ ด้วยสมาร์ทโฟน ผ่าน Smart Land Application ในรูปแบบ One Stop Service มีระบบการรับชำระค่าธรรมเนียมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์จากความต้องการของประชาชนนำมาสู่การระดมความคิด เพื่อจัดทำนวัตกรรมสู่การบริการประชาชนดังนี้ 1. โครงการติดตามงานรังวัดผ่าน Line แอดที่ดินแจ้ห่ม แจ้งสถานะงานรังวัดทุกขั้นตอน
เจ้า แต่ก่อนรังวัดที่ดินต้องรออย่างเดียว ตอนนี้เจ้าหน้าที่เปิ่นอัปเดตผ่านไลน์ทุกขั้นตอน จนถึงวันรับโฉนด สบายใจขนาดเจ้า เราบ่เสียเวลาแต่เจ้า ขอบคุณเจ้า
2. โครงการตรวจสอบหนังสือมอบอำนาจ โดยใช้แอปพลิเคชันวิดีโอคอล 3. โครงการบริหารการจัดการเชิงรุก โดยเป็นการแจกใบแทนให้แก่กลุ่มเป้าหมายถึงที่บ้าน และโครงการนี้ยังต่อยอดเป็นต้นแบบให้แก่สาขาห้างฉัตรและสาขาเงานำไปใช้
ยายดีใจว่าพนักงานเปิ่นมาจ่ายถึงบ้านเนาะแม่เนาะขอบคุณจัดนักเจ้า เพราะ ยายจำเป็นต้องได้ไปขี่รถไปก็บ่ได้ขี่รถเขี่ยงบ่เป็นจ้ะ ต้องใจผู้ช่วยกะ ละอ่อนใกล้บ้านก็บ่จะใครมีไผ
นอกจากนี้สำนักงานที่ดินสาขาแจ้ห่มยังให้ความสำคัญกับกลุ่มผู้เปราะบาง ให้ความรู้ในการเขียนหนังสือมอบอำนาจ โดยได้จัดทำ MOU ร่วมกับอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์อำเภอแจ้ห่ม ได้อำนวยความสะดวกในการทำหนังสือมอบอำนาจให้กลุ่มเปราะบาง โดยหนังสือมอบอำนาจที่ผ่านอพม จะได้รับการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ
เรามุ่งมั่นที่จะยกระดับมาตรฐานคุณภาพการให้บริการที่ดียิ่งขึ้น โดยสร้างความรับรู้และความเข้าใจในการให้บริการผ่าน e-service มองข้อจำกัดและปัญหาเป็นความท้าทาย ไม่หยุดสร้างนวัตกรรมเพื่อการยกระดับมาตรฐานคุณภาพ ศูนย์ราชการสู่ระดับที่สูงขึ้นต่อไป ชาวดินแจ้ห่มมุ่งมั่น บริการด้วยใจ กลับไปด้วยรอยยิ้ม